มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น สี่ ค่ำเดือน เก้า ปีเถาะนะครับ วันนี้สีที่ใช้เสริมดวงเสริมชะตาและโชคลาภของคุณก็คือ สีเขียวนะครับ สีที่โดดเด่นในด้านการอุปถัมภ์นะครับ วันนี้จะเป็นสีส้ม ส่วนสีที่ห้ามใช้เลยวันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ เพราะเป็นกาลกินี แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆเพื่อเป็นธรรมทานนะครับ ถ้าใครได้รับพลังงานไพ่ที่ดีนะครับ คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีนะครับ คอมเมนต์คำว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม ไม่อยากพลาดนะครับ คอนเทนต์ดีๆ ดวงรายวันแบบนี้นะครับ กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มและทุกๆช่องทางนะครับผม ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวอย่างละเอียดนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย คนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะมาครับ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ อ่าขอให้นะครับพรอันใดที่ดีขอให้เกิดกับทุกท่านนะครับนะใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังในทุกๆเรื่องครับผม อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ตั้งจิตอธิษฐานมาดีๆ ว้าว ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ วันนี้พลังงานแห่งการกระตือรือร้นนะครับ ความมั่งคั่งความสมบูรณ์พลังงานนี้มาเกิดแก่คุณในวันนี้จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับนะการงานมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าเป็นอย่างดี การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้มักจะมีโชคลาภเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทำบ้านให้สะอาดนะครับ เพื่อต้อนรับการเงินที่ดีครับ สุขภาพครับ วันนี้นะฮะการเจ็บป่วยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ร่างกายแข็งแรง ให้ทำบุญโรงพยาบาลด้วยนะครับ คนโสดครับ วันนี้ความรักมักจะเจอสายเปย์จะเจอคนที่เข้ามาเมตตาและจริงใจต่อคุณนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับ มักจะได้โชคลาภจากแฟนหรือคนรักของคุณนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้บูชาองค์พระพิฆเนศและองค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับนะถวายค่าน้ำค่าไฟวัดด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ อ่าโอเค อือหือได้รับพลังงานไพ่แห่งโชคลาภนะครับนะได้เก้าเหรียญวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานแห่งการคิดและใคร่ครวญบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะครับ การค้าการขายวันนี้นะครับ หรือว่ากิจการต่างๆจะเริ่มนะครับ คล่องตัวนะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะจะรับทรัพย์นะครับมีเงินเข้ามามากมายนะครับให้จัดที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับไปไหว้พระเพื่อเสริมโชคลาภสุขภาพครับวันนี้ดูแข็งแรงการเจ็บป่วยก็ไม่มีปัญหานะครับนะบำรุงร่างกายกันด้วยคนโสดนะครับคุณก็ยังสนุกสนานอยู่กับการงานนะครับยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาเนาะคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้น ทำให้คุณเบื่ออยากจะแบบว่าเอออยู่คนเดียวสักพักนึงนะครับเพื่อคิดและไตร่ตรองนะฮะทุกอย่างให้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้บูชาองค์พระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีนะครับ อย่าลืมเอาดอกไม้ดอกบัวนะดอกมะลิของหอมนะครับถวายพระองค์ท่านด้วยจะได้ มีโชคลาภครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับผม มาครับ ว้าวได้ไพ่เก้าดาบนะครับวันนี้นะครับเป็นไพ่แห่งการแก้ไขปัญหา นะจะทำอะไรนะครับอย่าคิดอย่างเดียวควรหาที่ปรึกษานะครับเพราะว่ากิจการงานของคุณวันนี้ค่อนข้างจะเครียดปัญหาทุกอย่างจะรุมเร้าเพราะฉะนั้นอะไรที่รกๆในที่ทำงานนะครับหน้าบ้านนะครับให้เคลียร์ให้สะอาดนะครับเพราะถ้าไม่งั้นแล้วนะครับอุปสรรคจะเยอะมากในงานของคุณเนาะการเงินก็เช่นกันรายรับรายจ่ายยังไม่ work เท่าไหร่นะครับต้องปรับต้องจูนให้ดีๆนะครับสุขภาพระวังความเครียดอาการปวดหัวไมเกรนแนะนำให้ไปออกกำลังกายไปเที่ยวบ้างนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักคุณค่อนข้างจะเครียดนะกับทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นความรักของคุณนะจึงวางไว้ก่อนยังไม่สมหวังนะครับคนที่มีคู่ปัญหาครอบครัวรุมเร้านะทั้งงานทั้งครอบครัวนะครับมักจะทำให้คุณเป็นบ้าได้เพราะฉะนั้นนิ่งๆเอาไว้ก่อนนะครับแล้วไปผ่อนคลายด้วยกันออกกำลังกายพาครอบครัวไปเที่ยวบ้างก็จะดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้บูชาองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคอย่าลืมทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อต่อดวงต่อชะตาของคุณนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับได้ไพ่ว้าว King of Pentacle นะฮะเป็นไพ่พลังแห่งความเมตตาวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่เข้ามาเมตตานะครับช่วยเหลือในเรื่องการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองทำให้คุณสามารถเดินทางไปต่อได้นะครับสุขภาพครับนะวันนี้ให้ดูแลร่างกายกันด้วยเนาะนะครับนะแต่ว่าก็อ่อนเพลียเท่านั้นเองนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีสายเปย์มีคนเข้ามาทุ่มเทความรักให้กับคุณนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณเองเป็นคนใจดีนะครับเป็นคนอบอุ่นนะนะใครอยู่ใกล้ก็นะครับรักใครนะเพราะฉะนั้นครอบครัวแฮปปี้ดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันและพุธกลางคืนให้นำดอกไม้สีแดงไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณขอโชคลาภประทานเงินทองให้กับคุณเองนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ The Judgment นะครับ วันนี้นะเป็นพลังงานแห่งการแก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้น นะฮะวันนี้นะนะถ้าคุณมีปัญหาก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับ หรือว่านะครับให้ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นในระหว่างที่คุณทำงานนะเน้นในเรื่องของการทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ผลบุญจะได้ช่วยคุณบ้างนะ ในวันนี้กิจการของคุณก็จะได้รอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้อาจจะมีเรื่องติดขัดนะครับ ปัญหาจุกจิกในเรื่องของการเงินต้องนะครับ ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ สุขภาพครับ วันนี้ให้ดูในเรื่องโรคเก่าๆ อุบัติเหตุนะครับ ปัจจุบันทันด่วนอย่างนี้นะฮะ คนโสดวันนี้คุณยังไม่ค่อยเปิดใจรับใครเข้ามา เพราะยังเข็ดอยู่กับแผลเก่าหรือแผลเดิม คนที่มีคู่ครับ วันนี้ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งระหองระแหงในความรักของคุณต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ องค์พระพิฆเนศนะครับ ปางขจัดอุปสรรคนะครับผม และอย่าลืมนั่งสมาธิสวดมนต์ด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ สองดาบนะครับ วันนี้เป็นไพ่แห่งความขัดแย้งนะครับ วันนี้ให้ระวังการมีปากมีเสียงกับคนใกล้ชิดหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับ นิ่งเอาไว้เป็นดีนะครับ อะไรที่ต้องตัดสินใจคุณต้องมุ่งมั่นนะครับ ไม่มีอะไรที่จะมาลดทอนความมั่นใจของคุณได้ อาจารย์เชื่อมั่นนะครับ การเงินก็เช่นกันครับ วันนี้นะ อาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ แต่คุณต้องจ่ายอะไรอย่างนี้นะครับ เงินรั่ว เพราะฉะนั้นวันนี้ให้คิดก่อนค่อยจ่ายนะครับ สุขภาพให้ระวังอาการภูมิแพ้แพ้อาหารแพ้อากาศนะครับ คนโสดนะครับ วันนี้ให้ดูในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันมีปากเสียงกับเพศตรงข้ามนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ให้ดูในเรื่องของความหงุดหงิดนะครับ การมีปากเสียงกันภายในครอบครัวครับ วันนี้นิ่งๆเอาไว้ก่อนดีกว่า ขอพรขอโชคลาภนะครับ วันนี้ให้ขอกับองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรค แล้วก็ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับ Page of Swords นะกิจการของคุณนั้นค่อนข้างจะนะครับมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่เชื่อว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นในเรื่องของการทำงานนะครับนะขอแค่คุณมองข้ามอะไรไปบ้างก็จะดี การเงินครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับนะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง สุขภาพครับให้ดูในเรื่องโรคเก่าๆนะครับที่เจ็บป่วยอยู่แล้วก็ดูแลร่างกายกันด้วยเนาะคนโสดครับวันนี้นะฮะคุณอย่าเป็นคนขี้งอนนะฮะเลือกเยอะก็ไม่ได้อะไรนะครับ คนที่มีคู่นะครับให้คุณมองข้ามปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆในครอบครัวไปบ้างทุกอย่างก็จะสมบูรณ์นะฮะความรักยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะองค์ไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือว่าพ่อปู่ศรีสุโธนะครับแม่ยายศรีปทุมมาสายพญานาค ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยแชร์นะครับช่วยกดเคาะใจนะครับและที่สำคัญนะ ชมจนจบด้วยนะครับใครที่ทำตามที่อาจารย์บอกขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตนะครับ